สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาขึ้นภูไปเก็บเห็ดไข่กันครับ เห็ดไข่กำลังออกหลายครับ นี่ดอกงามเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ต๋อยบ้านสวนครับ ไปกันเลย มื้อนี้เฮามาแต่เช้าครับ มาแต่ตี 5 เลยมื้อนี้ ไต้ไฟมาเลย เห็ดไข่ดอกงามเลยครับมื้อนี้ นี่พ้อดอกแรก หม่องนี้ออกเป็นหมู่เลยครับหม่องนี้ กำลังออกหลาย มาคนเดียวครับมื้อนี้ ไต้ไฟมาเลยมื้อนี้ ตี 5 หลายดอก ออกเป็นหมู่ครับหม่องนี้ เป็นหมู่เลยหม่องนี้ ดอกงามเลยครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้บานครับ ดอกงามเลยครับ ดอกบานนี่หอมครับ ดมมันหอม กลิ่นหอมครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่เขียวครับตัวนี้ นี่งามๆ นะครับ ออกเป็นหมู่ครับอยู่หม่องนี้ นี่ดอกนี้ ตอนนี้ตี 5 ครับ ไต้ไฟ ไต้ไฟเก็บ อยู่ภู ภูบ่ไกลบ้านครับ นี่ดอกงามๆ เลยครับ นี่ดมเบิ่งหอม เห็ดไข่แบบนี้หอม เดี๋ยวก็แจ้ง นี่แจ้งแล้ว นี่ดอกนี้กำลังขึ้นใหม่ กำลังงามนะครับ หอมครับเห็ดไข่แบบนี้ อีกแบบหนึ่งจะเป็นเห็ดไข่ขาว เห็ดไข่ขาวนี่ดอกสิใหญ่ แต่ว่าก็บ่หอมสู้ตัวนี้บ่ได้ เห็ดไข่เขียวนี่หอม กลิ่นหอม เวลาเราไปเฮ็ดกินนี่ ไปปิ้ง ไปป่นนี่ ตัวนี้สิหอมกว่า หอมครับ ออกหลายครับมื้อนี้ จั่งว่ามาแต่เช้า ภูอยู่บ่ไกลบ้านครับ ภูอยู่ติดบ้าน นี่ดอกนี้งามงาม นี่ขึ้นมาฮอดกลางภูแล้ว แต่ว่าคนก็หลาย มื้อนี้คนหลาย บ่ได้หลายกะด้อ แต่ว่าเห็ดงาม ฝนบ่ตกเห็ดก็เลยงามมื้อนี้ นี่ดอกงามๆ นะครับ กำลังขึ้นใหม่ คันบ่มาแต่เช้าบ่ทันครับ ซุมเขาเจ้ามาไต่ ไต่ยามคืน นี่ดอกนี้ก็งาม งามๆ กันเลยครับ เริ่มออก เริ่มออกหลาย ไผไปก็ได้ครับ ไผขึ้นมาเก็บนี่ได้ทุกคนครับ ดอกงามๆ กันเลย เป็นคลิปสั้นๆ ครับมื้อนี้ ขอบคุณครับ